วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปกันที่จังหวัดชัยภูมิ และแน่นอนครับทริปนี้เราจะพาทุกคนเดินทางด้วยรถยนต์คันนี้ครับผม เราเดินมาถึงผาแล้วนะทุกคนแต่ผมจะบอกว่ามันขับรถขึ้นมาได้ครับ <laughs> เดินซะหัวเปียกเลย สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปกันที่จังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นจังหวัดหนึ่งที่ผมไม่เคยได้ไปเที่ยวเลยนะ แต่ว่ามาบ่อยครับ เพราะว่ามันเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกัน นะครับ ส่วนใหญ่ก็วิ่งมาทำงานแค่นั้นนะครับ เป็นจังหวัดหนึ่งที่ธรรมชาติสวยมากทุกคน เดี๋ยววันเนี้ยทริปเนี้ยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกัน เดี๋ยวใช้เวลาเดินทางไปสักประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ น่าจะถึงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ที่เที่ยวจะมีที่ไหนสวยๆกันบ้างนะครับ โอเคฮะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดชัยภูมิแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงจังหวัดชัยภูมินะครับ สถานที่ท่องเที่ยวที่เราน่าจะนึกถึงกันได้เลยก็น่าจะเป็นทุ่งดอกกระเจียวนะครับ มอหินขาว แล้วก็น้ำตกตาดโตนอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นทริปนี้นะครับเราจะพาทุกคนขับรถเที่ยวในจังหวัดชัยภูมิกันนะครับ ว่าจะมีสถานที่สวยๆตรงไหนบ้างให้เราได้ไปกันนะครับ และแน่นอนครับทริปนี้เราจะพาทุกคนเดินทางด้วยรถยนต์คันนี้ครับผม Mazda สอง นะครับ หนึ่งจุดสาม SkyActiv ตัวสปอร์ต ห้า ประตูคันนี้นะฮะ ต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งดีไซน์หรูหรานะครับ สปอร์ตคล่องตัวนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องคิดเลยนะครับในการเดินทางนะครับ คือเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ ซึ่งรถ Mazda สอง ตัวนี้นะครับ แน่นอนครับเป็นรถที่ประหยัดที่สุดถ้าเทียบกับรถยนต์ใน segment เดียวกันในรุ่นใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวระหว่างเดินทางนะครับ ผมมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันว่าการใช้งานมันเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเมื่อกี้ผมขับมานะครับหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับ จากโคราชมาที่ชัยภูมิเนี่ยจะบอกว่าขับดีมากนะทุกคนขับนิ่มนั่งสบายมากครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ Morning ครับทุกคน
Morning ค่ะ
ตอนนี้ก็แปดโมงนะครับ เราอยู่ที่หน้าอุทยาน นะครับ แห่งชาติป่าหินงาม นะครับ พอดีเมื่อกี้มาละรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเข้าไม่ได้ ไม่มีเงินสด <laughs> ต้องไปหามา โอเค เดี๋ยวซื้อตั๋วกันก่อน
เลยค่ะ อันนี้มาอ๋อนี่มา
นี่ครับ ร้อย ร้อยยี่สิบใช่ไหมพี่
ร้อยสิบบาทค่ะ
เอาร้อยสิบบาท โอเคทุกคน รถหนึ่งคันนะครับ ผู้ใหญ่สองคน ร้อยสิบบาทครับ โซนด้านหน้านะครับ เข้ามาเลยเนี่ยก็จะมีตลาดนะครับ สองฝั่งซ้ายขวา วันนี้เดี๋ยวจะมีงานแถลงข่าวด้วยนะครับ ช่วงเก้าโมง ว่าเรามาช่วงเดือนมิถุนา พี่แกบอกว่าเมื่อกี้ดอกน่าจะยังไม่บานเยอะนะครับ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดแถลงข่าววันนี้แล้วก็น่าจะเปิดงานกันจริงๆน่าจะสักวันที่ยี่สิบ จุดแรกของเรานะครับ ทุ่งดอกกระเจียวกันก่อน เขาเพิ่งเปิดงานกันนะครับ มันยังไม่ได้ช่วงที่แบบดอกมันบานจริงๆ สอบถามกับทางพี่เจ้าหน้าที่มาข้างล่างเมื่อกี้ พี่แกบอกว่าช่วงที่ดอกจะบานเยอะๆครับ เป็นช่วงกลางเดือนหน้ากรกฎานะครับ ปลายเดือนจะสวย พี่แกบอกว่าอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทุ่ง นี่ มีดอก <laughs> นะครับ ด้านหน้าทางเข้านะครับ ก็จะมีป้ายแผนที่ให้เราได้ดู ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดนี้นะครับ เราก็จะเดินตามสะพานนะครับ ที่มีให้ออกไปถึงที่ผาสุดแผ่นดิน แล้วก็น่าจะมีแค่นี้ทุกคน มาครั้งแรกครับ ไม่รู้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกัน ไป ก็มีให้เห็นบ้างทุกคน แต่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝน ปีเนี้ยฝนมันมาช้าครับ จริงๆตั้งใจเราตั้งใจกันจะมากันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะทุกคน เพราะว่าอุทยานมันเปิดให้เข้าช่วงประมาณหกโมงครับ มาเร็วกว่านี้น่าจะเห็นหมอก วิวตรงนี้ก็สวยอยู่ครับทุกคน ถ้ามีหมอกน่าจะสวยมากเลยนะ ดูจากในรูปนะครับ เขาว่ามาอย่างนั้น เขาว่ามานะ ผมไม่รู้เหมือนกัน มาครั้งแรกทุกคน อยู่ใกล้ๆกันแต่ไม่เคยมาเลย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปสุดด้านบนเลยนะทุกคน น่าจะเป็นผาครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง สวยแค่ไหนนะครับ กับการเดินมาน่าจะหลายกิโลอยู่ <laughs> ประมาณสองร้อยเมตรครับ จะถึงผาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะครับ ดูผาเสร็จเดี๋ยวผมจะพาไปชมงานนะครับ แถลงข่าวเปิดงานของทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ด้านล่างกันแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปชมหินต่อนะครับ มีหินต่างๆ ให้ชมกันอีกเยอะ ณ จุดนี้นะทุกคน เราเดินมาถึงผาแล้วนะทุกคน แต่ผมจะบอกว่ามันขับรถขึ้นมาได้ครับ <laughs> เดินซะหัวเปียกเลย ตรงนี้ก็จะมีป้ายนะครับ สตอรี่ของหินตะกอนนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง นะมันก็จะเรียงกันเป็นชั้นๆแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวไปดูของจริงกันทุกคน ถึงแล้วทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ชมวิวนะครับ ผาสุดแผ่นดิน ผมพาไปชมวิวจะ ว้าวขนาดไหน นี่ทุกคน เมฆฝนเริ่มมาแล้วนะทุกคน ฝนกำลังจะ ตกแล้ว นะครับ แต่ก็น่าจะสวยอีกแบบนึงจริงๆอ่ะผมตั้งใจอยากให้ฝนตกเมื่อคืนด้วย เพราะว่าผมมาที่เนี่ยผมอยากจะเห็นหมอกนะครับ ก็เดี๋ยวจุดต่อไปนะครับ ไปชมบรรยากาศเปิดงานนะครับ แถลงข่าวของทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ด้านล่างก่อน แล้วก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันต่อนะครับ นั่นแหละฮะทุกคนบรรยากาศในงานก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ลานหินงามนะครับ เป็น อ่าแปดกลุ่มหินนะครับ ที่อยู่บริเวณนี้เดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตรงนี้ก็ จุด แจ้งตำแหน่งนะครับ เราก็จะเดิน วนไปประมาณ สองกิโลกว่าเลยทุกคน เกือบสามโลได้ โอเคครับ เดี๋ยวเดินไปดูกัน ทางขึ้นก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นทางแยกนะทุกคน ซ้ายเดี๋ยวเราวนขวาตามแผนที่เมื่อกี้แล้วก็วนมาออกตรงนี้เหมือนเดิม มีแดดมาบ้างแล้วนะครับ แต่ก็สลับกับ เมฆ อันนี้เป็นหินถ้ำมองครับ จุดแรก ถ้ำมองไงอ่ะ อ๋อ มันมีรูแล้วไง นี่ไงทุกคน มันมีรูให้ แอบมองแบบนี้เหรอ ใช่ไหม <laughs> ถ้ามอง แอบมองเหรอ ประมาณ <laughs> ไหนลองไปมองมาสิ เอามองมา <laughs> เหรอ ทุกคน หินแอบมองครับ นี่ อ๋อ มันมีรูแบบนี้ เป็นหินถ้ำมองนะทุกคน ก็แปลกตาดีทุกคน ทางเดินก็เป็นหินครับ ด้านหน้า อันนี้หินอะไรไม่รู้ไม่มีป้ายเดี๋ยว เดินไปดูฝั่งนู้น อ๋อป้ายอยู่ฝั่งนี้ เป็นหินปราสาทครับทุกคน ก็น่าจะคล้ายๆกับ ปราสาทหินแล้วมั้ง ใช่ไหมทุกคนดู ทุกคนดู แม่ไก่ตรงไหน แม่ไก่ตรงไหนก่อน คือถ้าจะมองให้มันเป็นรูปตามชื่อของที่เขาตั้งเอาไว้อะทุกคน มันอาจจะต้องมีมุมที่แบบ ยืนดูอีกทีนึงอะครับ แต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่า มันต้องไปยืนมุมไหนนะถึงจะเห็นเป็น ราชสีห์แต่ว่าที่ป้ายครับ เขามีรูปให้ดูอยู่เราก็ มาดูหินแล้วก็ไปดูรูปอีกทีนึงแล้วกัน ในที่สุดเราก็มาถึงกันแล้วนะทุกคน หินฟีฟ่า <laughs> ด้านบนมี เหมือนเป็นร่องรอยนะครับของการ ปีนขึ้นไปอะทุกคน จริงๆมาเที่ยวก็ ผมมองดูจากสายตาเนี่ย ปีนยากอยู่นะ ก็ระวังกันด้วยก็ได้ครับ มาดูกันที่ดีไซน์ของรถยนต์คันนี้กันบ้างนะครับ Mazda สอง คันนี้ออกแบบภายใต้โคโดดีไซน์ครับ ตามแบบฉบับความงดงามในแบบของญี่ปุ่นนะครับ ผ่านการนำเส้นสายที่ดูเรียบง่ายนะครับ แต่แฝงไปด้วยความโฉบเฉี่ยว มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงครับ พร้อมกับระบบ iStop และ i-eLoop ครับ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราวิ่งเข้าเมืองกันต่อเลยนะครับเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมเลือกมาที่เทพสถิตก่อนนะครับก็คือผมนัดลูกค้าเอาไว้นะครับเมื่อช่วงเที่ยงนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยววิ่งเข้าเมืองนะครับพาไปสักการะนะครับไปกราบไหว้เจ้าพ่อพญาแลก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวที่ไหนกันต่อเดี๋ยวอัปเดตกันนะครับผม ถึงแล้วฮะทุกคน เราอยู่กันที่ศาลเจ้าพ่อพญาแลนะครับเมื่อกี้ไปวนที่อนุสาวรีย์มาครับก็ถัดมาอีกนิดนึงนะครับขับรถมาไม่ไกลประมาณห้านาทีนะครับมาที่เมืองชัยภูมิครับก็มากราบไหว้เจ้าเมืองกันสักหน่อย พญาภักดีชุมพลซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดชัยภูมินะครับชาวเมืองชัยภูมินิยมเรียกขานท่านด้วยความยกย่องและนับถือนะครับว่าเจ้าพ่อพญาแลครับ ซึ่งในทุกๆปีนะครับจะมีการจัดงานบวงสรวงดวงวิญญาณของเจ้าพ่อพญาแลครับเพื่อเป็นการสักการะให้กับท่านด้วยนะครับใครที่เดินทางมาเที่ยวในจังหวัดชัยภูมิก็แวะเข้ามาสักการะท่านเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ มาต่อกันที่ปางกู่นะครับจังหวัดชัยภูมินะทุกคน เป็นอโลคยาสารนะครับในสมัยยุคขอมโบราณ นะครับถ้าเรียกกันในสมัยนี้ก็เป็นโรงพยาบาลนะครับทุกคนการก่อสร้างก็จะใช้เป็นศิลาแลงครับวางซ้อนๆกันแบบนี้น่าจะเข้าไปได้ทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูกัน เป็นเมืองโบราณที่อยู่ใจกลางเมืองชัยภูมิเลยนะครับ ก็สวยดีทุกคน มาชัยภูมิก็แวะมาก็ได้ครับ ประตูทางเข้าก็จะ ต่ำๆนิดนึงนะครับ ต้องก้มหน่อย คล้ายๆกับ ปราสาทหินทุกคน แต่ก็มีความเล็กกว่าเพราะว่าเป็นโรงพยาบาลนะครับ ในสมัยนั้น ด้านในก็จะมี พระพุทธรูปครับ ก็เดี๋ยวเราไหว้กัน นะ ผมก็ขอไปในเรื่องของ สุขภาพนะครับทุกคนเพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็น โรงพยาบาลเก่า นะครับขอเรื่องสุขภาพก็ น่าจะเห็นผลกัน ดีกว่านะครับ ถ้าตามข้อมูลที่เขาเล่าให้ฟังนะครับอโลคยาสารเนี่ยจะมีอยู่ในประเทศไทยประมาณสามสิบแห่งนะครับทั่วประเทศส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในโซนของภาคอีสานนะ ประมาณนี้ ลักษณะการ ก่อสร้างก็จะคล้ายๆกันทั้งหมด จะเป็นหินศิลาแลงครับที่วางซ้อนๆกันขึ้นไปแล้วก็ด้านข้างนะครับรอบๆตรงนี้จะมี นี่เลยทุกคน จะเป็นสระน้ำนะครับเล็กๆ หลังจากที่เราขับมาทั้งวันนะครับ บอกเลยนะครับว่าเป็นรถที่ขับสนุก ขับนิ่ม นั่งสบายมากครับ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสามร้อย ซีซี กับเทคโนโลยี SkyActiv G นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ โอเคครับ ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับของรถคันนี้เนาะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับในเพจนะครับ คันนี้ผมฟรีดาวน์นะครับ ฟรีจัดให้เหมือนเดิมนะครับ ฟรีโอนนะครับ ฟรีประกันภัย ผมดูแลหลังการขายให้เหมือนเดิมนะครับ คันนี้นะครับราคาอยู่แค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะทุกคนผ่อนเบาๆนะครับ ห้าพันหกร้อย บาททุกคนไม่แพงครับสำหรับรถการใช้งานขนาดนี้ ถือว่าคุ้มมากนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับในทุกๆช่องทางเลยครับสำหรับคนที่อยากจะไปเที่ยวต่อนะครับ เดี๋ยวมี อี พี สอง นะครับของจังหวัดชัยภูมิ เดี๋ยวไปตามได้ที่ช่องเที่ยวนะครับของ Olden Day Studio นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ ไปตามได้เลย เดี๋ยวจะมี ชัยภูมิ อี พี สอง นะครับ ให้ทุกคนได้ดูกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
<laughs> อะไรอ่ะ